YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง เจ็ดโอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยตัวเกมนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่ออยู่นะครับเพราะว่าอัปเดตมาค่อนข้างน้อยเลยนะครับเล่นวันแรกเนี่ยนะครับก็สามารถลง trial ลงอะไรจบ แล้วก็ปล่อย AFK Farm ได้เลย เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นได้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัว All Star Defense X นะครับที่เพิ่งหมดหวังกันไปนะครับตัวเกมเนี่ยมีการ spoil มาเรื่อยๆนะครับเรียกว่าไม่ได้เป็น sneak peek ตัวละครหรอก sneak เนี่ยเขา spoil ให้กับตัวสตรีมเมอร์นะครับหรือว่า content creator หลายๆ คนไป แล้วเขาก็ทำการลบข้อมูลไปนั่นเองครับโดยข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เปิดรูปให้ดูนะครับจะเป็นการพูดถึงนะครับเกี่ยวกับตัวที่หลุดมามีตัวละครอะไรบ้างนะครับรวมถึงอีเวนต์นี้แล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นวันไหนนะครับยังไงใครที่อยากทราบแล้วนะครับและรวมถึงการที่ใกล้จะอัปเดตแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยจะพูดทั้งหมดเลยนั่นเองนะสั้นๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับในการฟาร์มหรือว่าในการเก็บของต่างๆนานาเนี่ยผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูคลิปนี้กันเอาเองนั่นเองอะเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ดูเอาไว้แล้วก็เรียกว่าอิจฉาตาร้อนละกันเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมี reroll ที่เยอะแบบนี้นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปดูคลิปที่ผมทำเอาไว้ก็คือคลิปตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยสอนการหาทุกอย่างแล้วจะเป็นเพชรการหา reroll นะครับการหาทอง การหาพวก stat ต่างๆเห็นไหมเนี่ยผมมีอยู่ สี่ร้อย กว่านะครับผมมีอยู่ เจ็ดร้อย กว่าอันอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงตั๋วสุ่มด้วยเช่นกันนะครับผมบอกไว้แล้วนะครับในคลิปทั้งหมดอยากให้ไปดูอยากให้ไปชมจริงๆ ถ้าคุณดูจนจบเนี่ยคุณจะมี reroll แบบผมไม่ยากเลยนั่นเองแล้วกันนะครับแน่นอนครับตัวเกมเนี่ยเราไปดูที่ Discord กันดีกว่าครับก็คือ Discord เนี่ยตัว Fruity นะครับเขามีการประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างที่บอกครับ ตั้งแต่ตัวเกม Anime Final Strike เนี่ยนะครับมีการเปิดมาช่วงประมาณตีสามซึ่งเขาก็มีการพูดแล้วว่าเออตัวเกมเนี่ยใครพร้อมหรือยังสำหรับทีมอีเวนต์นะครับซึ่งทีมอีเวนต์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครที่เคยเล่นตัวเกม Original มาก่อนเนี่ยนะครับก็แน่นอนเลยนะครับตัวเกม All Star Defense ช่วงแรกเลยนะครับที่ปิดไปแล้วอะเนาะที่เข้าเกมมาแล้วจะเด้งเป็นเกมเนี้ยนะครับจะรู้กันดีนะครับว่าตัวทีมเนี่ยเป็นยังไงก็คือเป็นสีฟ้าสีแดงแหละแต่ใครที่ไม่ได้เล่นแบบจริงจัง หรือว่าไม่ได้รู้เลยว่ามีอีเวนต์นี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอีเวนต์นี้แล้วมาเจอกันเนาะว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ และแน่นอนเลยครับมาดาโอเนี่ยเขาได้มีการสอบถามนะครับว่าตอนนี้พวกคุณเนี่ยมาไกลใน All Star Tower Defense X เนี่ยถึงไหนแล้วนะครับ แน่นอนเลยก็มีถามว่าไกลถึง Story Mode นะครับลง Trial และ Challenge กันอยู่แล้วก็เล่นจบแล้วอะเออรออัปเดตอย่างเดียวแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยจะอยู่ใน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้เลย แล้วก็แน่นอนครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยหมายความว่าคนที่อยู่ Story Mode ก็คือคนที่ยังเพิ่งเริ่มเล่นอยู่นั่นเองครับ แล้วก็ Trial and Challenge เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ประมาณกลางเกมแล้ว ก็คือเริ่มหาตัวละคร เริ่มปั้นตัวละคร เริ่มทำ skill tree กันแล้วนะครับ แล้วก็ End Game ก็คือฟาร์มเพชรฟาร์ม reroll กันยาวๆนั่นเองแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยซึ่งใครที่มาถึงตรงนี้แล้วดีใจด้วย แล้วใครที่ถึง End Game ควรจะดูคลิปนะครับเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยทำข้อมูลที่ตรงไปตรงมานะครับอย่างชัดเจนให้ทุกคนได้ดูไปแล้ว แนะนำว่าดูหน่อยเถอะนะครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณมาถามผมใน live stream เนี่ยผมก็โยนให้คุณไปดูคลิปอยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ดูคลิป คุณก็มีน้อยไงคุณก็มาร้องห่มร้องไห้ว่าควรจะดูควรจะมีอะไรดีหายังไงดีนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วคุณก็ควรจะไปดูคลิปอยู่ดีนั่นเองนะครับต่อมาฮะตัวฟุตตี้เนี่ยเขามีการประกาศเพิ่มเติมนะครับว่าเฮ้ยเอาแล้วนะครับประกาศในวันนี้แหละตอนบ่ายโมงยี่สิบนะครับเขามีการประกาศว่าอัปเดตนะครับประมาณ พรุ่งนี้เช้านะครับหรือไม่ก็คือคืนนี้แหละนะฮะซึ่งถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยนะครับน้องๆ Roblox หลายๆ คนจะเข้าใจว่าในโลกใบนี้เนี่ยเวลามันเท่ากันหมดใช่ไหมครับก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันคือคืนนี้ประเทศไทยแหละหรือไม่ก็คือพรุ่งนี้เช้าใช่ครับคุณเข้าใจไม่ผิดหรอกครับมันมันก็แปลความหมายได้ประมาณนั้นนั่นเองครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขา time convert มาแล้วหรือยังหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง time zone มาแล้วหรือยังนะครับแต่เขาไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นนัยสำคัญว่าเฮ้ยจะเปิดคืนนี้หนึ่งทุ่มนะหรือพรุ่งนี้เช้าแปดโมงนะอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีการประกาศซึ่งก็รอดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาจะอัปเดตตอนไหนนะแต่ถ้าจากที่ผมเดานะย้ำนะผมเดานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีการประกาศเนาะถ้าเรา time convert หรือว่าเอาเป็นเวลาต่างประเทศแล้วเนี่ยเนาะจากการอัปเดตหลาย ๆ อย่างผ่านมาเนี่ยกลางคืนเราเท่ากับเช้าเขาเช้าเขาเท่ากับกลางคืนเรานั่นเองนะครับก็คาดว่า tomorrow morning เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเย็น ๆ ค่ำๆของเราพรุ่งนี้นะครับหรือไม่ก็คือช่วงเช้าในวันถัดไปนั่นเองเพราะดูจากเวลาที่เขาประกาศเนี่ยมันคือช่วงบ่ายโมงถูกไหมครับบ่ายโมงเอ่อยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับถูกป่ะก็คือนั่นแหละหลังจากที่ผมทำคลิปไปก็น่าจะหลายชั่วโมงแล้วนะครับนั่นเลยหมายความว่าถ้าไม่อัปเดตพรุ่งนี้นะครับตอนกลางคืนของเราก็จะเป็นพรุ่งนี้เช้าของเรานั่นเองโอเคป่ะก็คือ tonight ของเขาแหละ tonight เขาก็คือเช้าเราประมาณนั้นนะครับก็ต้องมารอดูเอาง่ายๆก็น่าจะเป็นภายในวันพรุ่งนี้แน่ๆนะครับหรือว่าถ้าไม่พรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งผมไม่รู้ว่าไอเนี้ยที่เขาโพสต์มาเนี่ยตีหนึ่งเขาเอ้ยบ่ายโมงเราก็ได้เป็นตีหนึ่งเขาอันนี้ผมคาดว่านะบ่ายโมงเราก็คือตีหนึ่งเขาผมจะตีเวลาเป็นทาง ยู เอส ละกันนะครับมันเป็น time convert ที่น่าชัดเจนเนาะเพราะว่าบ่ายโมงเราเท่ากับเอ้ยเออบ่ายโมงเราเท่ากับตีหนึ่งเขานั่นเองนะผมก็คาดว่าน่าจะประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็เช้าเขาก็คือกลางคืนเรานะครับกลางคืนเขาก็คือเช้าเราอะไรประมาณนั้นก็คืออ่ะถ้าพูดเป็นวันก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดละกันไม่ก็ late ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณวันเวลาน่าจะประมาณนี้ครับและแน่นอนครับในการที่เขาพูดมาเนี่ยตัวทีมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ที่เขาบอกว่าเออเขาจะต้องพูดอีกทีหนึ่งนะก็คือการเล่นเนี่ยเป็นทีมนะครับก็ควรจะเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะหลังจากที่อัปเดตมาก็ต้องมารอดูแหละครับว่าอัปเดตเนี้ยจะมีอะไรที่มันน่าสนใจไหมจะเป็นอัปเดตของ Anime เรื่องใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนฮะในเจ้าตัว Anime ใหม่ๆเนี่ยที่มีการ spoil มานะครับอันนี้ผมพูดนะผมจะไม่ขึ้นรูปแล้วกันเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์นะเพราะหลังๆเนี่ยลิขสิทธิ์ใน YouTube เนี่ยมันเอาแรงมากๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Demon Slayer นั่นเองนะครับและตอนนี้เนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยรายได้นะครับเปิดไป สองถึงสาม วันแล้วใช่ปะวะ เออจำไม่ได้แล้วกี่วันนะครับโดยประมาณเนาะสองสามวันสี่วันแล้วโดยประมาณก็รายได้เรียกว่าทะลุนะครับจะพันล้านเข้าไปแล้วเรียกเป็นพันล้านบาทเนาะทะลุไปแล้วนั่นเองครับส่วนของไทยก็จะเข้าประมาณที่สิบสองสิงหาคมถือว่าเป็นการ spoil ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นการโปรโมทเนาะไม่ได้มีไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัว Demon Slayer เนาะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวรูปภาพที่ตัวฟุตตี้เนี่ยเขาปล่อยออกมานะครับก็คือแล้วเขาลบไปแล้วนะครับในตัว Discord ของตัว ตัว Content Creator เนี่ยนะครับลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะด้วยอะไรอย่างเงี้ยเคยคือต้องพูดว่าเขาปล่อยออกมาก่อนหน้าที่ตัวอัปเดตหนึ่งจะมานั่นเองนะครับมีเรนโงคุมีเอ่ออะไรนะคาตาคุรินะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีการปล่อยออกมามีเออนั่นแหละมันเรียกว่าเป็นวิธีมโดนัทผมไม่รู้ว่าการที่เขาปล่อยออกมางั้นอ่ะอาจจะเป็น โดนัทอีเวนต์หรือเปล่า เข้าใจปะเออซึ่งเราไม่รู้นะตัวเกมก็ไม่ได้มีการปล่อย sneak แต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งเราไม่รู้จริงๆนะก็ได้แต่คาดเดาครับแล้วต้องรอดูว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะคาดหวังได้ขนาดไหนนะครับแล้วอัปเดตมาเนี่ยมันมีเยอะพอที่จะให้เราเล่นให้เรา live stream ให้เราแบบได้เล่นกับทุกคนเนี่ยได้ตลอดจนถึงอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าจากอัปเดตที่ผ่านมาอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยเราเล่นแค่แป๊บเดียวจริงๆถูกไหมเราเล่นแค่แป๊บเดียวจริงๆครับเราแบบวันเดียวเสร็จแล้วเรา AFK เลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเท่ากับว่ามันน่าเบื่อเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเกม Roblox มันเน้น AFK อยู่แล้วเพราะว่าทางทีมผู้พัฒนาหรือว่าตัวเกมทุกเกมเนี่ยมันเน้นปล่อย AFK อยู่แล้วเขาได้เงินครับเอาง่ายว่าเขายิ่งปล่อย AFK ให้คุณฟาร์มหรือว่าอยู่ในเกมนานๆเนี่ยนะครับยิ่งคุณออนไลน์นานเท่าไหร่เกมยิ่งได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับรวมถึงไก่ตันด้วยหรือว่าสคริปต์อะไรเงี้ยเขาจึงไม่ค่อยมีการที่จะแบนอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอกครับนะฮะอ่ะโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัว All Star Tower Defense X นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ reroll ให้เห็นแบบอิจฉาตาร้อนกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับอยากได้นะครับรบกวนนะฮะ ไปดูคลิปนะครับเชื่อผมโอเคไหมอยากได้แนะนำให้ไปดูคลิปเอานะครับเพราะว่าผมทำเอาไว้แล้วข้อมูลทั้งหมดไม่กักนะครับมีแต่น้องๆนั่นแหละที่กักกันเองเพราะว่า ดูไม่จบนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบช่องนู้นช่องนั้นช่องนี้ว่าแต่ละคนเขาหาได้เยอะมากแค่ไหนนะครับผมแนะนำงี้ครับวิธีดูคลิปนะครับของแต่ละคนเนี่ยดูไปเลยนะครับแต่แนะนำให้ดูให้จบทุกคนนะครับมันเป็นการช่วยสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับน้องๆไม่ได้เสียตังค์น้องๆเสียแค่เวลาในการดูเพราะว่าทุกช่องเนี่ยเขาก็ทำข้อมูลมาให้น้องๆเต็มอยู่แล้วนะครับก็ดูช่องที่น้องๆชอบแล้วกันแต่ว่าแน่นอนครับถ้าอยากได้เยอะขนาดนี้ไปดูคลิปนี้เพราะว่าผมไม่รู้จะทำคลิปใหม่ไปเพื่ออะไรนะตอนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตน่าจะทำให้แล้วกันนะครับสำหรับการหา reroll การหาเพชรการหาทองเพราะเชื่อว่า ในอัปเดตใหม่น่าจะมีวิธีการหาแบบใหม่เข้ามาให้ทุกคนละกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมยังไงถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับแล้วเห็นว่าน้องๆมองว่าอัปเดตหน้าเป็นอัปเดตอะไรนะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงแล้วทีมเนี่ยสีไหนจะชนะเออเดาเลยละกันนะฮะแทงกันไปเลยเออไม่ได้พนันนะแต่ว่าเราแทงไปเลยว่าสีไหนชนะแล้วเราจะอยู่สีไหนเราจะอยู่สีผู้ชนะหรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นกันละกันเนาะเอาเป็นว่าโชคดีครับทุกคนขอให้เป็นเกมที่สนุกขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันใน live stream หน้าในคลิปคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ